ถ้าเป็นสมาธิศีลมันเกิดทันทีเลยแต่นี้มันไม่มีศีลหรอก มันถึงเป็นศีลพัตตปามาส มันรูปๆของคำคือมันถือศีลจากกายกับวาจาเห็นไหม แต่จิตมันไม่มีศีลอ่ะ ถ้าถ้าความคิดมึงยังไปคิดดีคิดชั่วหรือมึงมีศีลแม่มันอยู่กับมึงไหม ฮะ คิดตำหนิตีเตียนคนนั้นคนนี้พยาบาทรักคนนั้นชอบคนนี้มันไม่มีศีลแล้วมันไม่อยู่เห็นไหมถ้ามึงเป็นสมาธิปุ๊บเนี่ยสมถะถึงบวกเอาศีลไปด้วย เห็นไหม ถ้ามึงเป็นสมาธิจิตมึงนิ่งตั้งมั่นอ่ะศีลบริสุทธิ์ไหม มันเป็นอธิศีลอธิจิตมันถึง เข้าถึงศีลสมาธิปัญญามันถึงเป็นมรรคที่แท้จริงไม่ใช่ไปมรรคแปดไปท่องเอาอย่างเงี้ยไปทำตามอย่างนั้นไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นสัมมาทิฏฐิแค่เบื้องต้นแค่พื้นฐานของคน แต่นักปฏิบัติที่เข้าถึงมรรคจริงๆคือเข้าถึงศีลสมาธิปัญญา